มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาชวนทานขนมจีนน้ำปลาแซลมอนค่ะน้ำยาปลาแซลมอนนะคะทุกคนปลาแซลมอนเราเยอะปลาแซลมอนเราถูกแล้วก็เลยจัดซะอยากกินขนมเออเดือนนี้ทั้งเดือนยังไม่ได้กินขนมจีนอ่าอะไรเลยเนาะก็จะมากินน้ำจีน้ำจีนน้ำยาปลาแซลมอนค่ะทุกคน ขนมยีขนมขนมจีนน้ำปลาแซลมอนค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆนะมา น้ำยาปลาแซลมอนนะคะ น้ำยาปลาแซลมอนค่ะทุกคน ใส่ลูกโดดน้ำใส่ลูกโดดน้ำขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนใส่ลูกโดดด้วยแล้วก็ ลูกชิ้นด้วยนะคะทุกคน ขนมจีนน้ำจีนน้ำปลาแซลมอนนี่แล้วก็ผักผักล้วนๆค่ะทุกคนผักค่ะทุกคนไปดูผักเรานี่ผักชีลาว ถั่วงอกค่ะถั่วงอกแล้วก็สลัดค่ะทุกคนสลัดแก้วแล้วก็กะหล่ำนะคะทุกคนแล้วก็มีต้นหอมนิดนึงแล้วก็มี พริกหวานจ้าเน้นๆผักแล้วก็มีสลัดแหน่ด้วยมัน <laughs> กินขนมจีนหรือกินผักวะ <laughs> หลายๆคนก็ถามว่ากินขนมจีนหรือหรือกินผัก <laughs> แล้วก็ตามด้วย พริกผงพริกผงพริกผงค่ะพริกผงพริกป่นพริกป่นค่ะมันไม่เผ็ดถึงใจ <laughs> มากินขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนค่ะทุกคนแทนน้ำยาปลาทูนะคะ โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลละน้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหลค่ะทุกคนน้ำลายไหล อืม น้ำลายไหลค่ะทุกคน แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ผักเน้นเน้นผักเน้นเน้นผักล้วนๆ อืมสดซิมน้ำก่อนเฮ็ดง่ายง่าย ซับอันซับปลาแซลมอนใส่น้ำต้มเดือดเนาะน้ำต้มเดือดแล้วก็ น้ำพริกพริกพริกแกงน้ำยาแม่ทุกคนพริกแกงน้ำยาแม่พลอย เนาะต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงน้ำยาแม่พลอยแล้วก็ซับเนื้อปลาแซลมอนลงไปเนาะ แค่นี้นะบ่ได้เติมหยังเออว่าบ่ได้เติมก็เติมรสดีค่ะทุกคนเติมรสดีให้มีรสชาติขึ้นมาหน่อยนึง อืม ลุงเล็บนางเบิงเขากินอีกแล้ว <laughs> วันหยุดยาวค่ะทุกคน หยุดตั้งแต่วันพฤหัส พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เพราะทั้งนี้เป็นวันโพสเออวันอะไรโพสของอีสเตอร์เนาะของประเทศสวีเดนเนาะ ใส่ตอนปลาแซลมอนกันคน อืม อืมแบบ แบบแบบ อืม ลองใส่ตะเกียบมันกันนะ ใส่ซ้อนสองคือบ่คือใช่ปะ <coughs> อืม มาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน มื้อเที่ยงค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ายสี่โมงพอดีเลย สี่ทุ่มประเทศไทยบ่ายสี่โมงเย็นประเทศสวีเดน อืมแซ่บ แม่ครัวสำเร็จรูป <laughs> พริกแกงน้ำยาแม่พลอยค่ะทุกคน อืม ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะทุกคน อืม กินลูกโดดกัน <laughs> เงียบมาก เงียบมาก <laughs> ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ ผักหลายอย่างนี่ลีมันเนี่ย มีพริกหวาน มีสะระแหน่ ผักชีลาว แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็ถั่วงอก อืม พรุ่งนี้ก็จะฉลองจะฉลองฮีสเตอร์กับเพื่อนที่บ้าน เพื่อนจะมาทานข้าวที่บ้าน วันนี้ก็ไปดื่มกาแฟ ผ่านบ้านเพื่อนกลับมาก็เลยไปแวะอีก้าแม็กซี่ ช็อป ซื้อของ เข้าตู้นิดนึง เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง ชีวิตเมืองนอกเฮ็ดหยังมันง่ายมันก็ง่ายๆเนาะ <laughs> น่าก็สิยากนำผักหลายอย่างนี่แหละมาหั่นผัก <laughs> มาทำน้ำยาทำง่ายมากเลย ผู้ใดมักนัวเลือกก็ใส่ปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ทางนี้บ่ได้เติมหยังเลย เติมแต่อันรสดีว่าได้บ่ได้เติมน้ำปลาร้าพี่ใหม่ก็บ่ได้ใส่เลย ปลาแซลมอนได้มาหมู่บ้านนี่เนาะเฮาแช่ฟรีซไว้พอดีเฮาก็เลยเอ๊ะนึกอยากน้ำขนมจีนเออเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน ก็มาละลายน้ำแข็ง ละลายน้ำแข็งเสร็จเราก็สับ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 ลงหม้อเลยหม้อที่เดือดนะถ้าไม่เดือดปลามันจะคาวนะ ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะถ้าบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย ก็วิ่งหาดื่มกาแฟกับเพื่อนไม่งั้นก็อยู่บ้านดูทีวี เมื่อวานตอนหัวค่ำก็ไป ฟีก้าหรือว่าดื่มกาแฟบ้านเพื่อนลุงเล็บวันนี้ก็ไปไปอีกกลุ่มหนึ่ง <laughs> ลุงเล็บมีเพื่อนสองกลุ่ม <laughs> ก็มีแค่นี้แหละที่เราไปสังสรรค์และอึมโกสด้วย เขาจะบ่ค่อยมา บ่ค่อยมากินข้าว ย่านอ้วน <laughs> กินเส้นแทน ตอนสมัยน้อยๆเนาะ แม่แม่เราเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนขายเนาะ ต้มซอสเชพริกแกงน้ำยาเฮ็ดยากยาก ต้มใส่ปลาแดกใส่หัวหอมใส่กระเทียมใส่พริกแดงเนาะแล้วมาตำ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  สมัยนี้ไม่ต้องเลย มีพริกแกงน้ำยาสำเร็จรูป ง่ายมาก เราใช้พริกแกงน้ำยาแม่พลอย ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พริกแกง แล้วก็ใส่ปลา ใส่ใบมะกรูด เติมพริกแล้วก็รสดี ผู้ใดอยากกินน้อยเลิกก็เติมปลาแดกหรือว่าน้ำไอ้น้ำปลาลงไป ช่วงนี้ ปลาแซลมอน fever ค่ะทุกคน <laughs> เติมน้ำอีกหน่อย อืม ตอนปลาแซลมอน ทักทายค่ะ ทักทายทุกคน ทักทายค่ะ <laughs> น้ำยาลาวได้บ่แม่นน้ำยากะทิ อืม ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาข้างนอก ถ้าไม่มีลมก็ไม่หนาวนะทุกคน เย็นสบาย เดินเล่นสบายๆเลย อืม อร่อย อร่อย แซ่บ ลุงเลบ่กินน้ำเด็บแบบเนี้ย <laughs> ปลาแซลมอนเราก็ใช้ส่วนหางมันนะทุกคน ส่วนกลางเราจะมาทำสเต็กปลาแซลมอน แต่ส่วนหางเราก็จะมาสับสับเอา สับเนื้อ เนื้อส่วนหางมาทำน้ำยาปลาแซลมอน อืม โอ้ยแซ่บ อืม จะหมดแล้วทุกคน อาหารอีสานนี่กินถึงไหนถึงกัน แต่อาหารฝรั่งเนี่ยปลาแซลมอน ซีกหนึ่งเมื่อวานนี้เกือบกินไม่หมด ซีกไม่ใหญ่ ขนาดไม่ได้ใส่มันฝรั่ง กินแต่ปลาแซลมอนกับผักกับเอ่อ ทอดผักเคล ขอบคุณหัวใจรัวๆ <laughs> อืม อิ่มแล้วทุกคน ผักยังเหลืออีกจานหนึ่ง <laughs> ได้อีกจานหนึ่ง ได้อีกมื้อหนึ่งแหละทุกคน <laughs> ตอนเย็นซอยขนมจีนอีก อืม เรียบร้อยค่ะทุกคน ไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ